ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้นแฟนเพจแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน EP ที่ 8 นะครับผม ก็ มาถึง EP นี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังนะครับ ได้ติดตามนะครับเพจขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับผมแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ขี่ช้างช้อนหุ้นไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ท่านจะได้ไม่พลาดกับข่าวสารดีๆนะครับ ที่เราจะได้นำมาเสนอในแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะครับ แต่ละคลิปนะครับก็จะรวบรวมข่าวสารในวงการตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ หุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในตลาดทุนบ้านเรานะครับ ผมก็จะนำรวบรวมเด่นๆหุ้นไหนที่มีการตีข่าวได้กำไรนะครับ มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะเอามารวบรวมแล้วก็เผยแพร่ท่านผู้ชมพร้อมกับนะครับ พร้อมกับวิเคราะห์กราฟให้ด้วยนะครับผมวิเคราะห์กราฟในที่นี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับ หรือนักลงทุนเนี่ยเป็นตัวเลือกในการเอาไปพิจารณา นะครับ พิจารณาเสริมนะครับเอาเป็นแนวทางในการลงทุน แต่เราก็ไม่ได้ชี้นำนะครับ ให้นักลงทุนนะครับ ลงทุนตามเราเสมอไปนะครับผม อยากให้ใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้ย้ำเลย ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนนะครับผม EP นี้นะครับก็จะมีการรวบรวมข่าวนะครับ เป็น NEX นะครับผม SANKO SNP TMI นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับผม ข่าวแรกก็คือเป็นข่าวของ SANKO นะครับ SANKO ออเดอร์ลด Dividend เร่งอัพกำลังการผลิตเต็ม max นะครับผม อันนี้เป็นภาพของทันหุ้นนะครับ เราไปดูข่าวข้างในกัน นะครับ มาจากเว็บทันหุ้นนะครับผมขอขอบคุณเว็บทันหุ้นด้วยนะครับ SANKO ออเดอร์ลด Dividend เร่งอัพกำลังการผลิตเต็มกำลังนะครับ นายรัฐวัฒน์สุขสายน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซังโกะ ไดคาสติ้งประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ SANKO ผู้ประกอบธุรกิจชิ้นส่วนอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูป แล้วก็ชิ้นส่วนสังกะสีฉีดขึ้นรูปตามคำสั่งซื้อของลูกค้า โดยมีกลุ่มลูกค้าหลักเนี่ยเป็นชิ้นส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์ เปิดเผยว่าครึ่งปีแรกปี 66 เนี่ยบริษัทมองภาพรวมยังไม่ชัดนะครับ เพราะว่าต้องรอดูสถานการณ์หลังเลือกตั้งว่าจะเป็นยังไง แต่โดยภาพรวมผลประกอบการไตรมาสแรกปี 66 เนี่ยบริษัทมองไปในทางที่ดีนะครับพอมีคำสั่งซื้อออเดอร์เนี่ยเข้ามาตามแผนเลยนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีด้วยทำให้เกิดเป็นอัตรากำไร margin ที่ดีขึ้นส่วนไตรมาส 2 ปี 66 เนี่ย มีวันหยุดจำนวนค่อนข้างมากนะครับผม ก็ต้องค่อยๆดูไปแต่ละไตรมาสไตรมาสนะครับเล็งเคาะงบไตรมาสแรกอีก 1-2 วันคาดจะประชุมบอร์ดเพื่ออนุมัติงบไตรมาสที่ 1 ปี 66 ซึ่งทิศทางยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะมีออเดอร์เข้ามาต่อเนื่องทั้งออเดอร์ชิ้นส่วนรถยนต์สันดาปแล้วก็รถยนต์ EV ทำให้เรามีออเดอร์ผลิตต่อเนื่องส่วนภาพการผลิตรถยนต์หรือการลงทุนอื่นๆอาจจะต้องจับตาดูเรื่องของการเมืองนะครับการเลือกตั้งในประเทศก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับจึงจะประเมินทิศทางธุรกิจได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับผม อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทพิจารณา รับออเดอร์ตามกำลังการผลิตเพราะเครื่องจักร กำลังการผลิตในโรงงานเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับปัจจุบันเนี่ยใช้ ผลิตเกือบเต็ม 100% แล้วนะครับหรือ 1.5 ล้านชิ้นต่อปีเลยทีเดียวบางส่วนต้องใช้ supply อื่นเพื่อช่วยผลิตสินค้าให้ทันตามออเดอร์ที่มีเข้ามานะครับแสดงว่าออเดอร์ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับทางนี้บริษัทเนี่ยมีออเดอร์รอส่งมอบช่วงที่เหลือปีนี้หลักร้อยล้านบาทนะครับผม ออเดอร์ที่รับจ้างผลิตเนี่ยคาดว่าจะช่วย ปรับนะครับยอดขายเนี่ยได้ตามเป้า800ล้านบาทในปี 66 นะครับผม การขยายฐานลูกค้าแล้วก็โฟกัสการขายสินค้าในประเทศส่วนต่างประเทศเนี่ยไม่เน้นการจำหน่ายเพราะบริษัทต้องการลดความเสี่ยงเรื่องของสงครามระหว่างประเทศแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยที่มีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับผม ส่วนในปี 66 นะครับ สัดส่วนลูกค้าปี 66 นะครับคาดว่าจะมาจากกลุ่มยานยนต์เนี่ยประมาณ 80-90% แล้วก็กลุ่มอื่นๆเนี่ยประมาณ 10% นะครับ บริษัทเนี่ยจะโฟกัสการบริหารต้นทุนให้รัดกุมนะครับมากกว่าจะผลักภาระหรือเพิ่มราคาขายให้กับลูกค้านะครับผม ผลงานปี 65 นะครับ บริษัทมีรายได้ 709.81 ล้านบาทเทียบกับปี 2564 นะครับที่ 641.06 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 10.72% มีกำไร 22.01 ล้านบาทเทียบกับปี 64 นะครับ ที่มีกำไรอยู่ที่ 13.50 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 63% เลยนะครับ โดยผลงานที่เพิ่มขึ้นเกิดจากบริษัทได้พัฒนาคุณภาพแล้วก็การบริการนะครับผม แล้วก็มีการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับทำวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มฐานลูกค้าแล้วก็ยอดขายในอนาคต ด้านต้นทุนการผลิตนะครับผม บริษัทดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างเต็มกำลัง บริหารทรัพยากรการผลิตให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ นะก็กำไรนะครับเมื่อ ปี 64 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา 63.03 นะครับปี 65 นะครับเพิ่มขึ้นมา 63.03 ปี 66 นะครับจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยว ต้องมาคอยดูกันนะครับผม เรามาดูกราฟกัน SANKO นะครับ โอ้โหราคากราฟกระโดดเลยนะครับอันนี้ทิศทางดีมากนะครับนี่อันนี้บอกเลยนะแต่ว่า เมื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับกราฟนะครับ มันจะวิ่งเข้าหาเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยจะวิ่งไปหากราฟนะครับมีอยู่2อย่างแต่ดูจากมุมมองนะครับเมื่อกราฟเป็น รูปศร ค้อนหัวกลับอย่างนี้นะครับ ก็ยังมองว่าราคาอาจจะได้ต่ำกว่านี้นะ อาจจะได้ต่ำกว่านี้นะครับอาจจะได้ต่ำกว่า 1.3 ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเมื่อเฉลี่ยแล้วราคาจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ 1.23 นะ 1.23 นี่ราคาที่ควรน่าจะเก็บนะครับผมถ้าตอนนี้ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้นะครับเพราะว่าโอกาสอาจจะขึ้นต่อมีสูงมากนะครับ ขึ้นต่อมีสูงมากแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะรอเก็บอยู่แถวๆ 1.23 นะครับผม โอเคเลยนะครับนี่ราคานี้กระโดดเลยถ้าสมมติว่าไม่มีแท่งนี้นะ สมมติว่า ผมไม่เห็นแท่งนี้ นี่เห็นแค่แท่งนี้ นะครับ เราก็ยังมองว่า เดี๋ยวนะมัน นี่นะครับนะสมมติว่าผมเห็นแค่ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยเราก็ยังมองว่ามันเป็นขาลงถูกไหมครับนะเพราะว่ามันเป็นขาลงจริงๆถ้าเราดูนะครับก็คือ จุดต่ำสุดนะครับทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับจุดสูงสุดนะครับไม่สามารถขึ้นไป สูงกว่าจุดสูงสุดเดิมได้นะครับ เนี่ยจุดสูงสุดตรงนี้ไม่สามารถขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเดิมได้นะครับจุดต่ำสุด ปัจจุบันนะครับต่ำกว่าจุดต่ำสุดก่อนหน้าอีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยยังไงก็ยังมองว่าเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับผม แต่ที่น่าสังเกตคือตรงนี้ เริ่มมีโมเมนตัมขาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เป็นขาลงที่ ควรเฝ้าระวังนะครับควรเฝ้าระวังในการดูราคานะครับผม นะพอเกิดแท่งนี้ปุ๊บ เป็นผม จะแนะนำว่าให้รอนิดนึง นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีแต่อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับเพราะว่ากราฟเมื่อมันกระโดดไปห่างมันจะเป็นไงมันจะวิ่งเข้าหาเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเราอาจจะได้ราคาต่ำหรือราคา แถวเนี้ยเพื่อความชัดเจนแล้วค่อยให้มันไต่เส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปนะครับค่อยมันไต่เส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้จะสวยงามกว่านะครับผม ต่อมานะครับหุ้น TMI รายได้ขายไฟพุ่งดัน Q1 กำไรโตทะลัก 81% แตะ 15 ล้านนะครับ อันนี้มาจากข่าวหุ้นธุรกิจนะครับขอบคุณข่าวหุ้นธุรกิจด้วยนะครับ นายธีระมงคลบริษัทธีระมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหรือ TMI นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกสิ้นสุดเมื่อ 31 มีนาปี 66 นะครับ กำไรเนี่ยปี 66 ก็จะ ที่ 15.04 ล้านบาทส่วนปี 65 อยู่ที่ 8.29 ล้านบาทนะครับโอ้กำไร เปลี่ยนแปลงประมาณ 81.5% เลยทีเดียวนะครับผม โดยผลประกอบการดำเนินงานเนี่ยเพิ่มขึ้นจากรายได้การขายรวมในไตรมาสแรก ปี 66 เท่ากับ 161.35 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 12.40 นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งเท่ากับ 143.55 ล้านบาทนะครับอันนี้คือยอดทั้งหมดนะ โดยรายได้จากการขายรวมที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากบริษัทมีรายได้จากการขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพิ่มขึ้น ปี 65 เนี่ยมากกว่า 20.92 ล้านบาท หรือเติบโตขึ้นร้อยละ 249.05 จึงทำให้รายได้ในไตรมาสนี้มีผลการดำเนินงานที่เติบโตขึ้นนะครับผม นะ อันนี้มีข่าวน้อยนะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลย TMI นะครับ ธีระมงคล Industry PCL นะครับนะแต่ราคาไม่เป็นไปเหมือนข่าวนะครับผมจะดูจากแนวนี้เลยครับหลุดลงมานะครับ คือมันเด้งมาเหมือนว่าเด้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีการลงไปอย่างรุนแรงนะครับลงไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ลงมาในจุด ยังไม่ถึงจุดแนวรับเนาะแต่เลยแนวรับนี้มานะครับ ดังนั้นเมื่อเลยแนวรับนี้มา ราคาเนี่ยที่เห็นว่าดีๆขึ้นไปเป็นไงครับมันกำลังอาจจะดีขึ้นไปหาเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้นะครับดังนั้นตรงนี้อย่านิ่งนอนใจอย่าไว้วางใจอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับ หรือว่า ราคาอาจจะหลอกการทะลุเฉยๆนะครับอย่างเช่นหลอกการทะลุแบบนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปได้นะครับ มีหลายตัวอย่างนะครับผมที่ราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยลงมาแล้วก็สามารถเด้งกลับขึ้นไปเหนือค่าเฉลี่ยได้แล้วก็ทำเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับมีอยู่เยอะเลยนะครับดังนั้นจุดนี้อยากให้ดูว่าราคาเนี่ยจะกลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ไหม การที่จะขึ้นได้มีทางเดียวเลยนะครับอย่างแรกเลยต้องอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยให้ได้นะครับราคาเนี่ยต้องอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยให้ได้นะครับผมต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับ แต่มีกรณีหนึ่งนะครับที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือแนวโน้มที่กำลังจะเปลี่ยนทิศทางนะครับเมื่อราคาวิ่งมาถึงตรงจุดนี้ นะครับอาจจะเด้งย้อนกลับมาแล้วลงมาถึงจุดนี้เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นแนวรับแนวนี้ผมให้ไว้อยู่ที่ 1.48 เลยนะครับผม 1.48 แล้วดูจากแนวโน้มนะครับอาจจะ หมด โมเมนตัมขา ลงก็ได้ นะครับอาจจะหมดได้เพราะว่าถ้าดูจากนี้มันลงมาแรงมากนะครับลงมาแรงมาก อาจจะลงมาได้ลงไปได้อีกสักพักหนึ่งนะครับเต็มที่แล้วผมว่านะ แล้วก็อาจจะมีแรงขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราต้องคอยดูจุดที่มัน rebound ขึ้นไปเนี่ยจุดนี้แหละ ว่ามันจะเลยเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหรือผ่านเส้นค่าเฉลี่ยได้ไหมหรือว่าไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยแล้วตกลงมาต่ำต่อนะครับผมเดี๋ยวเราต้องดูกันนะครับดังนั้นหุ้นตัวนี้ อย่าเพิ่งแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบลงทุนนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับเพื่อเห็นความชัดเจนของกราฟนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับเป็นหุ้น NEX นะครับ NEX เผย Q1 ปี 66 พลิกมีกำไร 152.08 ล้านบาทรับผลดีธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้ากำไรบริษัทร่วมเพิ่ม นะครับข่าวนี้เป็นของทันหุ้นนะครับแต่เว็บเหมือนจะเสียนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูในนี้นะครับ นะเป็นของทันหุ้นนะครับ ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้ารับผลดีนะครับกำไรบริษัทร่วมก็ได้ รับรู้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม NEX นี่ได้มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไตรมาสแรกปี 66 นะครับ มีกำไร 152 ล้านบาท ผลประกอบการดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนนะครับ ขาดทุนที่ 62.75 ล้านบาท ส่วนใหญ่มาจากกำไรขั้นต้นของธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่เพิ่มขึ้น โดยธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ในไตรมาสแรกปีนี้มีผลกำไรขั้นต้นจากการดำเนินงานจำนวน 100.01 บาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากงวดบัญชีเดียวกันของปีก่อนจำนวน 86.38 ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้นกว่า 634% ส่วนใหญ่มาจากการขายรถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จำนวนทั้งสิ้น 563 คันนะครับผม การแบ่งกำไรขาดทุนจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมสำหรับไตรมาสแรกปี 66 นะครับ มีจำนวน 139.23 ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนเนี่ยมีส่วนแบ่งขาดทุนที่ 22.38 ล้านบาท เพราะไตรมาสแรกปี 66 นะครับมีการขายสินค้าให้กับลูกค้า แล้วก็ส่งผลให้บริษัทเนี่ยรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมเพิ่มขึ้นนะครับไตรมาสแรกเนี่ยปี 65 ยังไม่มีการขายนะครับผม เนื่องจากโรงงานเพิ่งก่อสร้างและเสร็จ แล้วก็อยู่ในช่วงทดสอบรายการผลิตนะครับ รายได้จากการขายแล้วก็การบริการในไตรมาสแรกปี 66 นะครับ มีจำนวน 3,210.63 ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ 154.51 ล้านบาท โอ้เยอะนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มขึ้นของธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จำนวน 3,017.38 ล้านบาท เนื่องจากไตรมาสแรกปี 66 บริษัทจำหน่ายรถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ได้จำนวน 563 คัน เป็นผลงานโดยตรงต่อรายได้จากการประกอบธุรกิจของกลุ่มกิจการเลยทีเดียวนะครับผม ฟังดูแล้วค่อนข้างดีเลยนะครับ อยากเห็นงบการเงินเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูงบการเงินนิดนึงอยู่ในกลุ่มของ e-tron ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ PE อยู่ที่ 82.7 โอ้ สูงมากเลย PBV อยู่ที่ 5.62 นะครับ อัตราเงินปันผลยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูงบการเงินชัดๆกันดีกว่า งบการเงินปี 66 ออกมาแล้วนะครับ เอา 65 ก่อน 65 นะครับ กำไรสุทธิ 200 นะครับ กำไรสุทธิปี 66 อยู่ที่ 152 แล้ว รายได้รวมนะครับ ปี65อยู่ที่ 6,616.62 ปี66ตอนนี้อยู่ที่ 3,228.75 แล้วนะครับผม กำไร 152 แล้วนะครับคาดว่า มีโอกาสที่จะมากกว่าปี65ได้ด้วยนะครับผม เนาะ อัตรากำไรสุทธิมากกว่าไปแล้ว ราคายังต่ำกว่านะครับผม นะ book value เนี่ยยังต่ำกว่าเยอะมากเลยนะครับ ยังต่ำกว่าปี65ต้องบอกอย่างนี้ยังต่ำกว่าปี65นะครับ อยู่ที่ 5.62 เท่าแต่ว่าอัตราปันผลอาจจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่า Next Point PCL นะครับ ราคาเลี้ยงๆอย่างนี้ นะครับผม เลี้ยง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 นะขึ้นมาแต่ก็ยังลงต่อกราฟตัวนี้ยังลงต่อนะครับผม นะแนวโน้มนี่ เป็นขาลงอยู่นะครับ ขาลงอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอมันลงไปสักพักนะครับเพราะว่ามันจะห่างละนี่อย่างนี้จะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ราคากราฟเมื่อห่างนะครับมันจะดีขึ้นมาแล้วก็เลี้ยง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 แล้วรอเส้นค่าเฉลี่ยวิ่งมาหานะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อค่าเส้นรอเส้นค่าเฉลี่ยวิ่งมาหาเนี่ย โอกาสที่จะลงต่อ นะครับมีโดนเทขายต่อเนี่ยก็มีนะครับดังนั้นจุดนี้ ก็มองว่าโอกาสจะลงต่อ มีสูงนะครับมีสูง ดังนั้น เป็นไงครับควรรอก่อนนะครับผมทีนี้เราจะลงไปถึงไหนเดี๋ยวเราก็จะให้เป็นแนวรับไปนะครับผมแนวรับของเราก็ต้องดูที่แนวรับเดิมเป็นหลักนะครับ ทุกครั้งนะครับการวิเคราะห์หุ้นนะครับเราจะใช้สถิติย้อนหลังนะครับก็คือแนวรับแนวต้านย้อนหลังนั่นเอง เนาะ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตนะครับแล้วอาจจะมีฟิโบนัชชี วัดเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ ถึงแล้ว เมื่อถึงแล้วต้องเป็น 8.35 อยู่แถวๆประมาณนี้ เอาแค่ประมาณนี้ก่อนดีกว่า นะครับ 8.35 8.30 8.35 นะครับ เป็นจุดแนวรับที่ผมให้ไว้นะครับผม ดังนั้นใครที่เล่นหุ้นตัวนี้นะครับ อาจจะต้องรอก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้อุตส่าห์มี เขียวขึ้นมาเนาะ แต่ก็ยังขึ้นได้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีโมเมนตัมเข้ามา ดังนั้นตัวนี้แนะนำรอก่อนนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมเป็นข่าวที่ 4 นะครับ หุ้น SNP นะครับผม SNP ผลงาน Q1 กำไรแตะ 104.8 ล้านบาท โต 20% รับอานิสงส์ยอดขายพุ่ง เรามาดูข่าวด้านในกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมิติหุ้นเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมิติหุ้นด้วย อันนี้มีข่าวนิดเดียวนะครับผม บมจ. S&P Syndicate หรือ SNP แจ้งตลท.ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ว่าผลประกอบการ Q1 บริษัทมีกำไร 104.8 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 20% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 65 ที่มีกำไร 87.50 ล้านบาท จากสาเหตุยอดขายที่เติบโตขึ้นนะครับ เนื่องจากลูกค้าเริ่มกลับมารับประทานอาหารที่ร้าน แล้วก็มีมาตรการ หลากหลายที่ช่วยลดผลกระทบจากราคาต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้นนะครับผม คือสามารถควบคุมต้นทุนได้นั่นเองนะครับผม การที่เราลดต้นทุนนะครับ ก็จะทำให้มีกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกราฟกัน SNP นะครับ เป็นหุ้นที่อยู่คู่ประเทศไทยมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ อันนี้หลุด มีเด้งหลุดมาช่วง 13 มีนานะครับผม แล้วก็เด้งหลุดไปอีกนะครับ ตอนนี้เริ่มไต่ นี่มีการไต่นะครับ ไต่แล้วไต่ขาเนี่ยแตะอยู่บนเหนือเส้น EMA นะครับผม EMA 14 นะครับ EMA 14 นะ แตะไต่ขึ้นมาเนี่ย มีแนวโน้มเลยนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะ มีแนวโน้มนะครับ มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้นะครับผม โอ้ ถือว่า กราฟไม่เลวนะ หุ้นตัวนี้นะครับ กราฟนี่ทรงไม่เลวเลยทีเดียว แต่โมเมนตัมมันลดลง นะครับ เนาะ โมเมนตัมมันลดลงนะครับ อาจจะ ถ้าดูในเชิงสถิติย้อนหลังเนี่ย ถ้าโมเมนตัมลดลงนะครับ อาจจะมีการย่อตัวกลับลงมา ดังนั้นเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนไหมว่าราคาหุ้นนะครับ อาจจะเด้งขึ้นได้เหนือ ยืนได้เหนือ EMA ก็จริง แต่อาจจะเด้งขึ้นไม่มาก นะครับ อาจจะเด้งขึ้นไม่มาก จะประมาณนี้ เด้งขึ้นแล้วก็ลงใหม่ นะครับ เนาะลงมาเนี่ยถ้ามันลงเนี่ยมันจะลงต่ำกว่า 16.9 แน่นอนมันจะลงต่ำกว่าราคานี้แน่นอนตามลงมาเลยนะครับมันอยู่จนถึงแถวๆนี้ อันนี้ถ้าใครสนใจนะครับแล้วมีการติดตามราคาหุ้นตัวนี้นะผมแนะนำว่าอยากให้ลองติดตามดูนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผม นะไต่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับไต่ขึ้นไปได้ไต่ขึ้นไปได้แล้วจนทำ ขาขึ้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับผมแล้วกราฟก็รันยาวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อเลยนะผมบอกเลยนะครับถ้ากราฟเลี้ยงขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้นะครับโอกาสที่จะ วิ่งขึ้นต่อไปมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับผม หรือว่า มันอาจจะหลอกก็ได้นะครับเขียวสักแป๊บเดียวแล้วก็ร่วงเลยนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าโมเมนตัมเริ่มแปลกๆนะครับโมเมนตัม มีการเข้ามาแล้วก็ลดต่ำลงนะครับผม โอเคประมาณนี้ นะครับ ถ้าใครติดตามหลังจากดูคลิปนี้ไปแล้วนะคือคลิปนี้คงลงประมาณ วันอังคารนะครับ จันทร์อังคารไม่อังคารก็พุธนะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีเวลาย้อนกลับไปดูหุ้น SNP นะครับกราฟเริ่มเหนือเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมานะ สามารถทักเข้ามาหาผมได้นะครับสามารถทักเข้ามาบอกส่งข่าวได้ว่า โทษนะครับตอนนี้กราฟราคาขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับผมอยากให้ช่วยดูหน่อยนะครับผม นะผมอาจจะมาหาข่าวแล้วก็วิเคราะห์สำหรับหุ้น SNP อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมเพื่อให้ทันต่อราคาที่กำลังจะวิ่งขึ้นไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนกับว่าจบครบแล้วสำหรับ4หุ้นนะครับ SANKO TMI NEX แล้วก็ SNP นะครับ นะใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปแล้วก็จะขอบคุณมากกว่านี้ถ้ามีการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะครับติดตามเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรานะครับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับหาหุ้นราคาดีเพื่อทำกำไร ขายในราคาที่สูงกว่านะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับมาถึง EP ที่ 8 แล้วก็วันนี้ก็ อยากขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณนะครับผม
Beautiful.